สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ลักษณะอากาศวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันค่ะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงนะคะ ปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ แล้วก็มีร่องนะคะ มรสุมนะคะ พัดผ่านอยู่บริเวณภาคใต้ตอนบน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ ปกคลุมอยู่บริเวณชายฝั่งของประเทศเวียดนามตอนล่างค่ะ ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มเมฆนะคะ หนาแน่นอยู่ทางฝั่งของอ่าวไทยค่ะ ในส่วนของอ่า ภาพเรดาร์นะคะ เรดาร์ชุมพรค่ะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะ อยู่บริเวณอ่าวไทยค่ะ บริเวณชายฝั่งของเกาะสมุยนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็บริเวณจังหวัด ชายฝั่งของจังหวัดชุมพรค่ะ ในส่วนของอาภาพถ่ายเรดาร์หาดใหญ่นะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ อยู่บริเวณอ่าวไทยนะคะ บริเวณชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ที่ สามสิบสามจุดหก องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ในส่วนของปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนะคะ จนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ ก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายนะคะ แล้วก็วัดฝนสูงสุดค่ะ ได้ สามสิบสามจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัด ที่อำเภอสวีค่ะ จังหวัดชุมพรค่ะ ในส่วนของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะคะ ก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ค่ะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในส่วนของรายจังหวัดนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ จะมีฝนอยู่ในอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ค่ะ และบริเวณตั้งแต่จังหวัดชุมพรนะคะ จนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดชุมพรนะคะ อาจจะมีฝนฝนหนักบางแห่งได้ด้วยค่ะ สำหรับอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ อยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของคลื่นลมนะคะ บริเวณอ่าวไทยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นไปนะคะ ลมจะเป็นลมแปรปรวนค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทะเลอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ค่ะ และบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงนราธิวาสนะคะ ลมก็เป็นลมแปรปรวนเช่นกันค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทะเลอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ค่ะ และสำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะ ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็หลีกเลี่ยงนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ส่วนการคาดหมายสภาวะอากาศในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ จนถึงวันที่ สาม ค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ สำหรับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ จนถึงวันที่ สาม นะคะ ก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองนะคะ อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน